สวัสดีพี่น้องสวัสดีเอฟซีสาวสุธีทูกฐานเด้อจ้าสวัสดีพี่น้ำปองปอยายยำแรงๆพี่น้องคะ่ะเมื่อนี้สาวสุธีมาบ้านสีเขียวพี่นอ้องมาบ้านสีเขียวมาบ้านวหนาบอยเป็นวันเกิดคะ่ะมาสุขสันต์วันเกิดคุณพี่ได้เค้กมาหนึ่งก้อนได้เค้กมาหนึ่งก้อนให้คุณพี่เป็นเป่ามาแล้ว เจ้า็ยังอ youtube ยังบันทด้อปหอน้ำเลยเจ้ายังแรงหอน้ำเลยนม่ที่จะไปแต่ละเมือพี่น้องค่ะมาบ้านนามอมงมาเนี่ยนะมาบ้านนาม,มงจ้าพี่น้องจ้ากับเอาใจคู่ใจสาวสุนีคือเก่าพี่น้องค่ะโอ้ย หักบอดี้อันนี้ล่อให้คำขำใช่ไหมพี่น้องอยังเวียนอยู่ล่อให้ซีคำขำจังสิให้คุณพี่เป็นเป่าเค้กสะพ้ายนะจ๊ะพี่น้นองค่ะส,สามวันเกิดคุณพี่หอมมาพี่น้องหอมอยังวะเ,เดี๋ยไปเบิกก็เด้ออย่าไปหาไอ้บอยกันตูบมันคือเป็นตะย,ยู่แท้ วัดต้นเครื่องเสียงมันชื่อมากเขาบอกบุคลากรื่อไม่หนาววะเครื่องเสียงเขาเองส่วนตัวน่ะส่วนตัวค่ะไปนอนและเขาก็จ้างก็เด้งแล้วอะไรคะอรีมากับมือก่องโอ้ยเข้าไปเห็ดคักแต่เฮ้ยเจ้าคือยังบอกเอาออกไปมั่วก่ะฉันหนาวแห้งฉันหนาวแห้งหอมเลยเดี๋าไปห้าเบิ่องข้าเจ้าอันย่างตีนไก่กินเดีปะ อะไรเนี่ยปลาหวานหอมเนาะปลาหวานค้ายดีอยู่บ่อยๆพาไปลองเลยหอมเดะเจ้เอ้ยนั่งอยู่ใต้ลมหอม มิ่งมิ่งทำอะไรกินกันหลักคาสบาสดีทุกคนอาอย่างตีนซุกจะงวดแหละนะนนอ,ยอย่างงยอ่าตีนช่วงใส่ย่างนำกินนำมันอย่างบาลายจะเถื่อโบราณช่วงใส่แม่ลูเดอย่างก,ากะแม่ว่าแต่ขั้นอย่างไหวกับโบแซบได้เนาะต้องอย่างนำกินนำนหอน น้ำจิ้มกับแบบบะหมี่เลยบอสปลาทูนยาสมัยนี้ป่าลุงเขามาคนเดียวเหมือนนี่โอ้ยบะหมี่หมูหวานขันทาจาร์มานำมากับตะบางสองคนนั่นแหละไอ้วันคือบ่มาไอ้วันนะมีงานอันงานดองงานดองค้องอ้ายเผืนงานนี้ขาดไอ้วันมาตะลบแล้วไอ้วัน เอาหวัวมันหายไปใจป้ามาตัวอ้วนตัวใหญ่ไทยน,น,นะเฮ็ดยังกินพันธุ์ะปุ่นบโอ,โอ,โอย่างสื่อๆนี่นบ่ะบ๊ะจแจมแจ่วเลยอืมปลาก็ได้มันโผล่มันโผล่ก็จะเอาไปช่างเลี้ยงกระดอก,ก,กเดียบ้าทุโลไปอืมมาจิ้นเน่เร็วๆให้ป้ากินน้ำเน่ไวไว ปาพไปไซส์ละบันนี้นะเค้กมาไปเลยป้าตู้เค้กมาเลยเอามาซีมหน่อยสิสตรีนเลยสตีนเย็นเลยเย็นแหละตีป้ไปเบื่งเค้กเอเขาก็ได้มาก่อนหน่อยหนึ่งก่อนหน่อยหนึ่งไปสูอยู่บันดาลแล้มากันชองคนน่ะบันนี่นองคนนะโซ่เนี่ย คิงรถดวยมากวะเะกี้ว่าจะาวนนอ่าอูวันใจเอาวนาอาอาวดมากผ่แม่เพิ่งไปน้ำหาผ่านว่เอาบไปเด็กคนแยานหลดมานี่นัไอ้เื่องแล้วเขามานำนะบิดเอาไปถ่ายเหมือนแล้วหจีนเถอออกอันสที่ ่ในร้ายแหละบะนี่เนื้อตันตาลอยหมดเลยไอ่เป็นตระเส้บเด็กอ้วเอาเมืองยมคำคำแรงแรงพิกนิกอยู่กลางเดิน ไม่ยังว่าพื้นเล็กบ้านนี่ถื่อบอให้ถืเกสายก็ยังแหนตีนผู้ได้่นก็ได้หนาวหนาวนักสีกับกินยังไงพักกันกินยังกันเอาคือตีนคือกันแต่ว่าตัวนี้ทอด โดย้ากินกวางอยได้ถอแม่มาอดเขาแม่สบายดีพี่น้องขับมาใหงาวพี่น้องเอ้ยเจังเลยจะตู่บอกเราต้องซิมก่อนจ้าทอดอะไรก่อน ทอดดินรเท้าไก่เาพี่บอยค่ะเอยมัมเอามืมบอบหมีค่ะรองเท้าไก่บอยเราเด็ดกินลืมแซ่บแค่แยวๆนะบ้ามันบอแซ่บเลยก็ไลยกินไรอัน

ปลาไหลคืนเจตเจวันที่เท่าไรวันที่เกเก่าแม่เมื่อนะฮะจหนใส่ห้องตัวใมานอนเลยม่ได้ไปนองอินเตอยงไปแต่ซีซีมือกันนะกะดีที่นั่งยังหูรถสามเเสข้าวบ่อยินดีซองกางเลยมาทำเลยเดียวเป <faut S 1> ้่าละอาเมื่อที่องทำเหมือนกัน เราทงานถ่ายดงมงกลเรไปเที่ยวงานบ่คคอยไปงานถ่ายดูมงไปแต่ข้าวต่เข้าไปเสพขนั้น่ี okay. ่ฮาโนบอกงานมันใหญ่กว okay. ่าคนทหธรรมดาบริเนียงเปลี่ยนแปลงอกใกล้ต่บลัหงมักคาามเนี่ยเรีนคือการเขาไปปีไหนเขาสื่อแข็งแกมา มีเบสเซ่ะเนี่ยข้าวหน่องละมตนเสบสเซปข้าวไปกับหน่องละมุนปีสองพันสิบแปดเก้าประมาณน่เออจริงจริงทำไมพี่เฉพามื่อคืนยังงานเขาจัเออมลมตัวนี้เมื่อคืนเคยไม่ทิ้เปิดกระโปรงคนลางลอกเปิดกระโปรงว่าว่ามือเอาแล้ว สมมันงามแท้อันนี้นั่นอะไรคุณพี่มีเมนูอร่อยก็ไม่บอกนองเลยบ่าเด้มาซอยอะไรเนี่ย<ม>บ่ด้กินอันนั้นเนาะฟีกายนี่เห้าเห็ดยังก่อนชิมเห่าพากันกินนันหมูกระทะได้เนาะปีนี่นำมาเห็ดขักเห็ดเนน่เลยอันนี้เนาะ สุดยอดเลยค่ะามแหงยำนะคะหรือข้างนอกก็ลังตัวเป็ดอยู่เฮ้ยไม่หอดเป็ดคุณ่อเดียวนี่นะปลาลาวเรสนาปลาปลานิยนก็มีเด้อปลานิ้ยปลานิยนย่างอีกย่างปรทันได้สุกตี๊ยังสุกแล้วก็กินแบบนี้แบบสำลากินแบบสำลาหวานเออยอดยอดกินแบบสำลา นี่เ็กราคาเจ็ดหมื่นเสกชุดนี้ามขั้นตอนเลยสามเดือนได้ร้อยก็ตงแมเากมานปลาปลาจบไปดูดีนคะวันนี้

อันเปิดแฟนเอให้เท่ากันได้ไหมได้ได้ยังไงเนาะ

าสืกองกินมากินยาสีอิ่มชอบเอาเค้มาเป็นบา์สือเรมวัดงหลเลเิดใกล้เติร์ดไปยัอเติร์ไปยางเอากเติร์ดไปาจุดมาจุดดล้วกอนน้ำต่อไปไหมะ้รีนเราเลยกออ่า มาไหมมาไหม่าโอ๊ยข้าวข้าก่อนน่อยองฟเป็นฟองไฟดนี่ฟอง้าวโ้ยพ่อมาโประตูเด้อประตูที่เาบประตูมา่่ประตู่อยาจาเ่อาเอาเา้วใ่อเียละว่าไ่ไม่บอ Okay. Oh. <laughs> ยังที่ไหนป้ายอยู่นไปด่งฮ่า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 ไปหาวไม้สีแดงเลยฮ่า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 ขอบาจทุก่าว่าพอนะรู้ว่าเป็นใคร ท่าเฟซบุ๊กทางอันอินบ็อกซ์นเนาะมันอีกเ็นย่านแน่แตนแตนเศรา้าบอกเป็นงานแต่งข้องนอ,อนอก,นอก,นะนอกมอสเนาะพี่น้องเนาะทำกันเลยยากแตงมาเพี้ยนวันนี้ผ่อนแล้วงานกระแลนไปใงเ,เมืองก็สื่อของ<ม>หาในมาป่าน,มนไ,ไม่หนูไปวาาในยั มันอาจจะมานำมาเค้คกอหละพันไหนเนาะโม <c oughs> มีนะปาด <c oughs> เอาอันน่ะเฮ้ยอันบวงมันหน่อยน่ถุงยางนะเอามาใส่กระตุกสาธุ

ยบกาอย่ารไกน่ะนีก้อบาวมีกลพันยงองว่าหาซัไงะเพนะส่วนาากนเท่าไหร่คะใหัวด้วยใส่หัวหลา่หัวน่นจใส่หัวป้าับร่ะับ่ะ

บอนยับไปเอเแม่กินข้าวลกลูกลูกสลาแม่กินไปกินไปโดยควมหนาวตับปลาอืมนหอนหอนบ่อได้นัอะไได้ พอมันหันลงมา้พี่ปากน้ำพงมาได้ตำลึงกะลอมมันกระสีแม่อะรสนุลงกระหลอกลงใต้แม่ยักบุอมแม่มาขุ้อยากไป้าอนสุดทต้ยน่อบ่แม่ลาจะสิทีบุกพ่อแม่อลูกไปไปได้หางกอดปุด้กนถ่ายกองกินเย็นลงเหขึ้นนาปลาเผาเอาไปเนเอาไปหัวหนึ่งไปหัวหนึ่งเดียเ้ยยกนี่ไหมเดือดตหัวแต่จกยกยก พี่พี่นั่งยันหยันคุณรวยบ่ดหึงกินกินแล้วแม่ไม่ได้ทำกินแล้วเป็นหยกแต่ปวดตีนแ่บพี่น้องจ้าแซ่บแสบยำยำสุดแซ่บเลยอยากตีนยังตีนยังอีกตีนเนาะตีนใก่อยากตีนยังอีกได้กินตีนไกล้แต่พออยากตีนยังอีกวันนี้นี่เห็นกระควานีขนาดนกา มแท้าแซมเมอระทางูน้เรือนงำคนแซมเมอร์นะทางต้องแเม่นนามองหน่ามอง์นึ่งามหน่ทสางสาน่งาหนึ่ลห่งสาน่ะสามหนึ่สนึมหนส่ง่ามหนึงสามหึ่สกมามนงานหน่มยสานงหนา่งสงมนนนงน่ บานบานต้นเขาหนอนของาอวเฮ้ยล่าล้าในแห้งปวเนาะเออเมื่อนานเนาะะ โอเคจะพี่น uh, so okay. so oh, no uh, okay. ้องชาวชุมชนคิดเสนอก่อนด้อยฝากก็ไรก็แชร์กดติดตามมองล้านได้พี่น้องจ้ากินแล้วยังสิกลับบ้านอยู่พี่น้องมันสิกลับเมื่อบ้านกินแล้วก็สิกลับเมื่อนอนอยู่บ้านแล้วกันคี่ไหนาพี่น้องไม่ใช่คนละันนี้มากินข้าวอยู่บ้านบ่อยๆเลยลองซีนนำอันเมื่อไหร่